มาแล้วรับลูกค้า
ต้องลงน้ำหนัก นั่งเก้าอี้เนาะไม่ต้องนอนเตียงเนาะ
เจอกันงานหน้าครับ
ถ่ายรูปหน่อย
หายหายก่อนนะ
ถ่ายรูปไปหน่อย ขอถ่ายรูปหน่อยนะหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
<laughs>
ไม่พบประจานไม่พบประจาน
เฮ้ยมีอีกเหรอ
นี่แหละคนสุดท้ายใช่แล้ว คนสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ไป
ฟ้าสว่างแล้วอะ